Aerox turbo ชามไฟฟ้ามาแล้ว สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมพล motorival ในวันนี้ฮะผมจะมาอัปเดตข่าวสารรถใหม่จากทางค่ายส้อมเสียงนะครับ นั่นก็คือตัว yamaha aerox ครับในเวอร์ชัน Turbo หรือว่าชามไฟฟ้าระบบส่งกำลัง YECVT ครับได้เปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากที่ NMAX Turbo เนี่ยก็เปิดมาช่วงปีกว่านะครับ แล้วก็ในไทยเนี่ยเปิดมาเกือบเกือบ1ขวบปีแล้วฮะแต่ว่า Aerox ในประเทศไทยครับก็เพิ่งเปิดตัวมานะครับประมาณ 1-2 ไตรมาสเพียงเท่านั้นฮะคือเพื่อนบ้านเรานะครับได้เปิดตัว Aerox turbo ออกมาก่อนครับนั่นก็คือที่ประเทศอินโดนีเซียนะแต่ว่าจุดที่มันแปลกนิดหน่อยครับก็คือว่าในตัว Aerox turbo ตัวเริ่มต้นฮะค่าตัวเขาเนี่ยกลับสูงกว่าตัว NMAX Turbo ตัวเริ่มต้นอยู่เล็กน้อยนะครับโดยค่าตัวเริ่มต้นของตัว Aerox Turbo ฮะอยู่ที่ประมาณ 39.5 ล้านรูเปีย หรือ ตีเป็นเรทไทยครับประมาณ 74,000 เมื่อเทียบกับตัว NMAX Turbo ตัวเริ่มต้นของเขานะครับอยู่ที่ 38.9 ล้านรูเปีย ตีเป็นเรทไทยครับประมาณ 7.3 หมื่นก็จะเห็นได้ว่าตัว Aerox Turbo ตัวเริ่มต้นนะครับที่อินโดเนี่ยจะมีค่าตัวที่สูงกว่าตัว NMAX อยู่เล็กน้อย ในขณะที่ตัวท็อปนะครับของเขาจะใช้ชื่อว่า Aerox Turbo Ultimate ครับค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่
41.7 ล้านรูเปียห์
ตีเป็นเรทไทยครับประมาณ 78,000 เมื่อเทียบกับตัว NMAX Turbo Tech Max นะครับค่าตัวจะอยู่ที่ 44.4 ล้านรูเปียครับตีเป็นเรทไทย 8.3 หมื่นครับจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นตัวท็อปสุดนะในฝั่งของ NMAX เนี่ยค่าตัวของเขาจะสูงกว่าฮะแล้วพอมา เทียบกับค่าตัวในประเทศไทยบ้านเรากันบ้างครับคือปัจจุบันเนี่ยจะมี Aerox แค่รุ่นเดียวนะครับอยู่ที่ 85,900 และขยับไปในส่วนของ NMAX เนี่ย NMAX จะเริ่มต้นที่ตัว Standard นะครับที่ไม่ใช่ชามไฟฟ้าจะอยู่ที่ 98,500 ฮะแล้วก็ตัวชามไฟฟ้าที่มีชื่อรหัสว่า TechMax เนี่ยจะอยู่ที่ 113,500 ครับผมซึ่งผมคาดการณ์ว่าหากไทยยามาฮ่ามอเตอร์ นำตัว Aerox yecvt นะครับเข้ามาจำหน่ายฮะ ค่าตัวเขาก็น่าจะมีแสนบวกขึ้นไปนะครับอาจจะแถวแถว 110,000 ก็เป็นไปได้นะครับจุดนี้ ว่าแต่จะมาเมื่อไหร่นะครับในไทยอันนี้เราคงต้องรอดูกันอีกสักระยะหนึ่งครับเพราะว่ามันจะต้องมีการเว้นช่วงในการทำตลาดกันก่อนนะครับของตัว Aerox ปัจจุบันนะที่เพิ่งเรียกว่าเปิดไปไม่นานมากนักครับผม